สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกลายสับปะรด รหัสคลิปคือ MF122 EP นี้เป็น EP 4 ค่ะ ข้อมูลใน EP 4 นะคะ เราจะมาต่อดอกแถวที่ 2 EP 3 เราต่อดอกวนวงกลมแถวที่ 1 ไปแล้วนะคะ แถวที่ 2 คือแถวนี้ แถวที่แรงเงาตัวนี้นะคะ เวลาต่อดอกมันจะต่อดอกเฉียง แถวที่2แถวที่3แถวที่4จะต่อวิธีเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้นแบบจะถักแถวที่2ให้ดูค่ะ ถ้าต่อแถวที่2ได้ แถวที่3แถวที่4คุณจะต่อได้เช่นกัน การต่อจะต่อดอกที่1นะคะ จะต่อ2ด้าน เวลาวางดอกมันจะวางดอกเฉียงแบบนี้ ต่อเข้ากับแถวที่1ด้านที่1แล้วก็ด้านที่2พอเราต่อดอกที่2นะคะ ดอกที่2มันจะต้องมาเชื่อมต่อกับดอกที่1ตัวนี้ด้วยนะ เชื่อมที่จุดนี้1 2 3มาดูวิธีต่อดอกแถวที่2ค่ะ เรามาดูผังของการต่อดอก จุดที่เชื่อมต่อนะคะ ให้ดูดอกนี้ เวลาเราวางดอกนะ ฐานของลายสับปะรดจะอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นจากผังนี้นะคะ เราต้องดูกลับด้านแบบนี้ เราถึงจะเห็นที่ต่อ ฐานสับปะรดอยู่นี่นะคะ เวลาเราต่อดอกที่1คือดอกนี้ ของแถวที่2เราจะวางลงไป อันนี้เป็นแถวที่1นะคะ อันนี้เป็นแถวที่2จุดที่มันจะเชื่อมต่อดอกที่1ตรงนี้ มันจะเชื่อมต่อทั้งหมด3จุดนะคะ จุดที่1เชื่อมกับแถวที่1จุดที่2ใช้ตัวเล็กเชื่อมนะคะ จุดที่3จุดที่4 5 6 7มันจะต่อทั้งหมด7จุด โซ่5ที่เป็นห่วงเล็กตัวนี้นะคะ มันจะต่อแค่ห่วงที่2กับห่วงที่3มาดูวิธีต่อค่ะ เรามาดูตำแหน่งที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ ดอกที่เราจะเชื่อมต่อจะวางแบบนี้ ให้ดูดอกนี้เป็นดอกแรกของแถวที่2ด้านที่มันจะเชื่อมต่อ ด้านที่1นะคะ คือด้านนี้นะ กับด้านที่2ถ้าตอนที่เราถักจุดที่เราจบของลายนี้ จุดเริ่มอยู่นี่ จุดจบอยู่ที่นี่นะคะ เราจะต้องถักช่องโซ่ออกมาก่อน ช่องโซ่ตอนแรกจะยังไม่มีการเชื่อม ถักโซ่5ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ยังไม่เชื่อมนะคะ เราจะเริ่มใช้ตัวโซ่ยาวเอาไปเชื่อมกับแถวที่1ที่จุดแรก แล้วเราถึงจะเอาด้านนี้เชื่อม ด้านนี้เวลาเชื่อมจะเชื่อมที่ช่องที่2กับช่องที่3เส้นยาวมาเชื่อมตรงนี้ ช่องที่1ไม่เชื่อม เชื่อมช่อง2ช่อง3ช่อง4ไม่เชื่อม และเอาเส้นยาวเชื่อมฝั่งทางนี้ หลังจากนั้นเราก็ถักดอกจนจบ งานมันจะมาจบที่ปลายแหลมตัวนี้ค่ะ ด้านที่จะต่อคือ2ด้าน1กับ2ดอกแรกเป็นการต่อ2ด้าน เราถักดอกออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ จุดที่จบอยู่ตรงนี้ ถักโซ่5ทั้งหมด4ช่องค่ะ1 2 3 4เราจะเริ่มเอาด้านยาวตัวนี้ไปเชื่อม4 5 6แล้วก็7เราถักโซ่7นะคะ เอามาเชื่อมจุดที่เชื่อม ลายมันจะเข้าตัวนี้นะ มันจะเชื่อมกับเส้นยาวเส้นนี้ เชื่อมด้านนี้ เชื่อมเส้นยาวเชื่อมฝั่งนี้ แล้วก็มาจบตรงนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นด้านโชว์งานด้านที่หันเข้าหาเราเป็นด้านโชว์งานเวลาเราจะต่อเราจะต้องจับแล้วหงายขึ้นมา แทง ดึงผ่านออกมาเป็นโซ่ตัวที่8แล้วถักอีก7 5 6แล้วก็7พอโซ่7เสร็จแล้วนะเราถักวนตามลายค่ะ วนตามลายโดยที่ช่องโซ่ที่เป็นโซ่5ช่องแรกไม่ต่อนะคะ2 3 4 5ตัวไหนไม่ต่อเราถักตามลายเราปกติ งานที่เราจับอยู่ในมือซ้ายที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นชิ้นงานที่เราถักอยู่นะ ต่อไปเราจะเชื่อมต่อที่ช่องที่2โซ่2เอางานประกบกันแล้วเราจะเห็นจุดที่ต่อ1ไม่ต่อ ต่อช่องที่2แทงดึงผ่าน ถักโซ่2แล้วเราก็วนกลับมาถักชิ้นงานเรา ถัก X โซ่2จุดเชื่อมต่อ แทง ดึง ผ่าน โซ่2ถัก X มันจะมีอยู่4ช่องช่องที่4ไม่ต่อ ช่องที่4ไม่ต่อเราก็ถักโซ่5ถัก X ต่อไปเอาเส้นยาวไปเชื่อม2 3 4 5 6 7มือด้านนี้จะเป็นตัวไล่ หันหลังประกบกัน เราจะเห็นจุดที่เราต้องเอาไปเชื่อมต่อ มันจะมาต่อกับจุดนี้ จุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ สองดอกมันเชื่อมเข้าหากันอยู่แล้วเราจะใช้จุดร่วมคือตัวนี้ค่ะเอาหัวเข็มแทงลงไป แทงแบบนี้นะคะพอแทงเสร็จแล้วตวัด ดึงไหมเข้ามา ดันหัวเข็มยาวแล้วดึงผ่าน ต่อไปโซ่7พอโซ่7เสร็จแล้วมันจะถักวนมาต่อดอกทางซ้ายนะคะ ดอกนี้นะ ประกบกระดอกฝั่งทางซ้าย ชิ้นงานที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเป็นชิ้นงานที่เราถักอยู่ ชิ้นที่อยู่ด้านหลังเป็นชิ้นที่เราจะเอาไปต่อ โซ่ 5x ตัวแรกไม่ต่อ เราจะต่อตัวที่2ถักโซ่2จุดที่จะเชื่อมต่อ1 2 3 4ลงช่องที่2แทงดึงผ่านโซ่2ถัก x โซ่2ถัก x โซ่2วนกลับมาถักงานเรา ถัก x เราจะใช้โซ่3ในการเชื่อม พอเชื่อมเสร็จแล้วหน้าตางานจะเป็นแบบนี้ลายมันจะหันไปด้านเดียวกัน ต่อไปค่ะ โซ่5 x ไม่เชื่อม ต่อไปใช้เส้นยาวเชื่อม3 4 5 6แล้วก็7โซ่7เสร็จแล้ว มันจะมาเชื่อมต่อกับจุดนี้ มันต้องหันหลังงานนะคะอันนี้เป็นด้านหลังนะอย่าให้งานบิดนะคะแทงดึง ผ่าน แล้วก็โซ่7พอโซ่7เสร็จแล้วเราวนกลับมา ถักงานเราต่อ ด้านนี้ไม่ถูกต่อทั้งด้าน โซ่5 x วิธีถักดอกนะคะจะสาธิตไว้ที่คลิปที่2นะคะ คุณสามารถย้อนกลับไปดูได้ สอนวิธีอ่านผังด้วยนะคะ โซ่5 x ช่องตรงนี้มันต้องมีอยู่4ช่อง จบด้วยโซ่ยาว8 9 10 11 12 13 14 15แทงลงไปที่จุดเริ่มต้นแทงดึงดันหัวเข็มยาวดึงผ่านล็อกโซ่ ล็อกโซ่แล้วเราก็ตัดเส้นที่จุดเริ่มต้น ดึงเส้นนี้ออกมาเอานิ้วโป้งจับแล้วล็อก เรามาดูชิ้นงานหลังจากที่เราต่อแล้ว พอเราต่อเสร็จแล้วเราต้องเช็คงานนะคะ ด้านที่เป็นจุดเริ่มต้นจะหันไปด้านเดียวกัน ด้านนี้เริ่มต้นด้านนี้จุดเริ่มต้นอันนี้จุดเริ่มต้นปลายแหลมจะหันเข้าหาเรา เวลาวางดอกเพื่อต่อให้วางแบบนี้จะได้ดูง่าย ดอกต่อไปนะคะดอกที่สองจะต่อตรงนี้ ให้เราถักดอกออกมาก่อน ดอกที่สองเวลาต่อเราไปดูผัง เราต่อดอกที่หนึ่งเข้าไปแล้วนะคะ ดอกหนึ่งคือดอกนี้ ต่อไปดอกที่สองดอกนี้ค่ะ ดอกที่สอง มันจะเชื่อมต่อจุดนี้นะคะจุดร่วม ต่อสองด้านเหมือนกัน หนึ่ง สอง สองด้านข้างบนจะปล่อยไว้ก่อนปล่อยเปลือยต่อเหมือนกันกับดอกแรกเลยค่ะแต่ว่ามัน เราย้าย marker นะคะขึ้นมาติดดอกนี้เป็นดอกที่หนึ่งของแถวที่สอง ดอกที่สองเวลาต่อ มันจะเข้ามุมนี้ วิธีต่อจะต่อเหมือนดอกแรกจะแตกต่างตรงที่จุดนี้จุดเดียวค่ะ ถ้าเป็นดอกที่หนึ่งนะมันจะเชื่อมต่อแค่ตัวเดียวฝั่งทางนี้ แต่ถ้าเป็นดอกที่สองจุดนี้มันมีการใช้แล้วนะคะเป็นการใช้จุดร่วม เหมือนกับด้านล่าง เวลาเชื่อมต่อจุดนี้ที่แตกต่าง ที่เหลือจะเหมือนกันทั้งหมด ดอกที่ถักออกมา จุดเริ่มต้นอยู่นี่นะคะจุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้ หน้าตาของดอกต้องออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สี่ช่องด้านบนไม่ถูกต่อเราจะเริ่มเอาเส้นยาวมาต่อเส้นยาวที่ต่อมันจะไปต่อกับจุดร่วมจุดนี้จุดแรก เราเอามือจับ หงายขึ้นมา จุดร่วมตรงนี้นะเราเอาหัวเข็ม แทงลงค่ะ แทงจุดที่มันใช้ร่วมกันตัวนี้ แทงลง แล้วดึงห่วงเข้ามา ดันหัวเข็มยาว ดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่เจ็ด พอถักโซ่เจ็ดเสร็จแล้ว เราจับงานเรา ถัก single crochet โซ่สอง สามสี่ห้าช่องแรกไม่ถูกต่อ ตัวไหนไม่ถูกต่อถักตามลายเดิม ช่องที่สองจะถูกต่อ โซ่เป็นโซ่ห้าเวลาต่อเราถักโซ่สอง จุดที่มันจะเอามาต่อ มือด้านซ้ายจับแล้วไล่ช่องหนึ่งสองสามสี่ เชื่อมต่อช่องที่สองแทงดึงผ่านเป็นโซ่สาม สี่แล้วก็ห้า เอามือย้ายกลับมาจับชิ้นงานเรา ถัก single crochet โซ่สอง เชื่อมต่อช่องที่สาม แทงดึงผ่าน โซ่2ถัก single crochet 2 3 4 5โซ่5ซิงเกิลต่อไปเชื่อมด้วยโซ่ยาว โซ่7จุดที่เชื่อมคือตัวนี้อย่าให้งานบิดนะคะ เอาด้านหลังออกมา แทงจุดร่วม แทงจากข้างบนลงข้างล่าง แล้วตวัด ดึงไหมเข้ามาดันยาว ดึงผ่านแล้วโซ่7พอโซ่7เสร็จแล้วเราก็มาถักชิ้นงานเราอยู่ตัวนี้ ถัก X โซ่5 X หรือ single crochet ช่องแรกไม่ต่อ ต่อช่องที่2โซ่2ด้านที่จะต่อคือ ด้านนี้ ไล่นะคะ1 2แทงดึงผ่านโซ่2ถัก single crochet งานเรา โซ่2แทง ดึงผ่านโซ่2ถักซิงเกิลช่องที่4ไม่ถูกต่อ single crochet 3 4 5 6 7โซ่7แทงดึง ผ่าน โซ่7ถักซิงเกิลแล้วเราก็ถักตามลายต่อ งานที่ต่อก็จะเป็นแบบนี้ ลายอย่าให้บิดเวลาเราต่อ จุดที่มันเชื่อมต่อมันจะใช้ไอ้ห่วงเล็ก2ห่วงต่อ หน้าตางานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อเข้ากับดอกที่1ต่อเข้ากับแถวที่1แล้วงานจะมาจบจุดนี้ อันนี้เป็นดอกที่2นะคะดอกที่3ถึงดอกที่9ต่อเหมือนดอกที่2แล้วเราจะมาดูดอกที่10ตรงนี้ ดอกที่10ก็จบงานวิธีเดียวกันนะคะ มันจะอยู่ช่องนี้ โดยที่มันจะต่อเข้ากับฝั่งทางขวามือ เนี่ยค่ะดอกที่10อยู่ตัวนี้ ต่อเหมือนกันหมดเลย ตั้งแต่ดอกที่2ถึงดอกที่10ค่ะ ต่อ แถวที่สองสำหรับการต่อดอกนะคะ ดอกที่หนึ่งของแถวที่สองจะอยู่ตรงนี้ ดอกสุดท้ายดอกที่10จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ลายมันจะวนกลับมา ลักษณะการต่อของดอกที่10ที่จะแตกต่างจากดอกที่สองก็คือ จุดที่เชื่อมต่อ ปกตินะคะ ถ้าเป็นดอกนี้ จุดเชื่อมต่อมันจะเชื่อมต่อตรงที่เป็นเส้นยาวนะ1จุด2จุด แล้วจุดที่3เนี่ยมันเชื่อมกับเส้นยาวแค่ดอกข้างล่าง แต่ดอกที่10แตกต่างออกไปก็คือมันจะต้องมาเชื่อมต่อกับดอกนี้ค่ะ ดอกนี้เป็นดอกแรก ดอกแรกเนี่ยมันถูกเชื่อมต่อไปแล้ว จุดเชื่อมต่อตรงนี้มันจะมีทั้งหมด3กีบนะคะ อันอื่นจะเชื่อมเหมือนกัน วิธีเชื่อมจะเชื่อมแบบนี้ เวลาเราถักเราจะเชื่อมต่อ ตรงที่เป็น4ห่วงเนี่ยอยู่ด้านบน ลายเริ่มอยู่ตรงนี้นะคะ เราใช้เส้นยาวเชื่อมต่อ ถักโซ่7ใช้โซ่8ดึงเชื่อม แล้วถักโซ่7วนกลับ ห่วงแรกไม่เชื่อม เชื่อมห่วงที่2กับห่วงที่3ห่วงที่4ไม่เชื่อม ห่วงยาวมาเชื่อมต่อ การจบของงานตรงนี้จะเหมือนกับจุดเชื่อมต่อนี้ค่ะ เวลาเราถักตรงที่เป็นห่วงเล็กระวังนะคะ ห่วง1กับห่วง4ไม่เชื่อม เชื่อมแค่2กับ3พอมันวนมาทางฝั่งนี้ เราถักโซ่7แล้วเราใช้โซ่8ค่ะในการเชื่อม ถักโซ่7เสร็จแล้วนะ ด้านนี้เป็นด้านโชว์งาน เราหงายขึ้น หงายด้านผิดขึ้นมา ไหมพวกนี้ปัดเข้าไปข้างหลัง เส้นที่มันเชื่อมต่อเพื่อปิดงานนะคะ อันนี้มันเชื่อมกันอยู่แล้ว เวลาเราแทงเราก็แทงลงจากข้างบนลงข้างล่าง พอแทงลงจากข้างบนลงข้างล่างเสร็จแล้วนะ มันจะตวัดอ้อมช่องล่างเนี่ยค่ะ ขึ้นมา ดึงไหมเข้ามา แล้วดึงผ่าน หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่ 5 6 7 โซ่7แล้วเราก็จับงาน งานมันจะหมุนมาแบบนี้ ปิดงานที่เป็นโซ่ยาวก่อน พอปิดงานเสร็จแล้วก็ถักโซ่5ถัก X X หรือ Single หรือ SC นะ เรียกอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้พี่เมย์ขอเรียก Single Crochet เพราะว่ามีเพื่อนต่างชาติจะได้ดูได้ โซ่ห้า ซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล วิธีการถักนะคะ อย่าลืมว่าต้องดันหัวเข็มยาวๆนะ เนี่ย จะดันยาวตลอด 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15พอได้ครบ15เสร็จแล้ว จุดนี้ จุดที่เราเริ่มถักโซ่ตัวนี้ค่ะ แทง ดึง ดันหัวเข็มยาว ดึงผ่าน แล้วถักโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งจะเป็นการล็อกโซ่ เพื่อไม่ให้มันเลื่อน แล้วเราก็ตัดเหลือปลายไหมไว้เก็บ ดึงห่วงนี้ออกมา เอานิ้วสองนิ้วนี้จับ ดึง มันจะเป็นปมเล็กๆเพื่อล็อกไว้ เรายังไม่เก็บเศษ เศษเราจะเก็บทีหลัง สายเราก็จะเป็นระยงระยางแบบนี้ ทีนี้เวลาเราถักแถวที่สอง เราก็ปัดไหมของแถวที่หนึ่งให้มันเข้าไปอยู่ข้างใน เดี๋ยวตอนเราต่อแถวที่สามเราก็ปัดไหมให้มันซ่อนลงไปข้างล่าง ลักษณะงานก็จะเป็นแบบนี้ จุดนี้ที่เราถักอยู่ยังเป็นตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อจะเป็นจุดที่เราถักจำนวนดอกเยอะ ขึ้นอยู่กับความยาวตามต้องการ เราลองต่อขึ้นมาก่อนแค่4แถว แล้วเดี๋ยวพอตอนเราต่อเป็นตัวเสื้อ ถ้าความยาวไม่พอเราไปเพิ่มต่อได้นะคะ อันนี้เป็นแถวที่สอง แถวที่สามกับแถวที่สี่จะต่อเหมือนแถวที่สอง ต่อเหมือนกันเลยนะคะ คุณย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิป เวลาเริ่มมันจะเริ่มจากดอกหนึ่งก่อน ดอกที่หนึ่งเข้ามาระหว่างช่อง มาดูจุดที่มันวางดอกสำหรับแถวที่สามกับแถวที่สี่ ดอกที่หนึ่งมันจะวางตรงนี้ พอวางตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ มุมแรกตรงนี้ไม่ถูกต่อ นี่นะ มุมนี้ไม่ถูกต่อ สี่ห่วงบนไม่ต่อ เราจะเริ่มต่อคือเอาด้านที่สองต่อเหมือนกับแถวนี้เลยค่ะ ลักษณะการต่อจะเหมือนดอกนี้เลย ต่อที่ด้านที่สอง ต่อด้านที่สาม ด้านที่สี่กับด้านที่หนึ่งไม่ถูกต่อ อันนี้เป็นดอกที่หนึ่ง แล้วพอดอกที่สองการต่อก็เหมือนกันเลยนะคะ สิ่งที่จะต้องทำต่อก็คือให้คุณต่อแถวที่สามกับแถวที่สี่ออกมาค่ะ แล้ว EP ต่อไปเราจะมาถักแถวที่ห้า ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ผังลาย ภาพประกอบลำดับการถักนะคะ จะเขียนไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ เสื้อตัวนี้รหัส MF122 ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP สุดท้าย จะมีเก็บรวบรวมไว้ที่ playlist นะคะ playlist ก็จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ